จ๊ะเอ๋โอไฮโอโกไซมัส วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
Rinku Premium Outlets ฮะ
โอซาก้าเลยนะ มาไกลขนาดนี้โอ้ตอนนี้คือ สิบโมงเช้าค่ะ เออ outlet เพิ่งเปิดเลย วันนี้จะพามาเที่ยว outlet แล้วก็ให้ทิปให้ trick นิดนึงว่าทำยังไงถึงได้ความคุ้มค่ามากที่สุด วันนี้นะเรามาจากสนามบินเลยกระเป๋าตรึม เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่พึงทำปะเราไปหาล็อกเกอร์ฝากกระเป๋ากันดีกว่า แล้วก็จะไปที่ information counter ด้วย ได้ยินมาว่าถ้าเกิดเราไปที่ information อย่างแรกเลยนะ เราอาจจะได้เล่มคูปองมาค่ะ เผื่อได้เป็นส่วนลดใดๆเวลาเราซื้อของจาก outlet นี้ เพราะฉะนั้นกำพาสปอร์ตให้ดีแล้วเข้าไป info กันเลย Information ที่นี่มันมีเท่านี้เลยทุกคนนี่เราหยิบแผนที่ใด ๆ จากนั้นก็มาสแกนตรงนี้ค่ะ อันนี้คือคูปองสแกนไปดูก่อนได้นะ ตอบคำถามเล็กๆ น้อยๆ เช่น คุณมาที่นี่ได้ยังไง แล้วก็ตอบว่ามารถบัส แล้วก็คุณมาจากประเทศไหน แล้วก็ตอบไทยแลนด์ชิ่งก็ได้คูปองมาเลย ง่ายมากแล้วก็อยู่บนโทรศัพท์เราไม่หายแน่นอน อ่ะคราวนี้จะมาบอกวิธีการมาระหว่างเราเดินไปล็อกเกอร์กัน วิธีการ มาที่ outlet นี้ก็คือจากสนามบินค่ะ เดินไปที่ bus bay สิบสองนะ สิบสองนะ อ่า ใครมา flight เช้าค่ะ เขาจะมาถึงประมาณ อืม เก้าโมง ห้าสิบอ่ะ เออ แบบก็มา standby กันก่อนหรือว่าเช็ครอบกันก่อนได้เลย พอถึงเวลาปุ๊บ รถบัสพาขึ้น เอากระเป๋าขึ้นรถมาถึงนี่แค่ สามร้อย เยนต่อคนเท่านั้นเอง รับบัตรติดได้นะคะ บัตรโอกา หรือว่าจะเป็นเงินสดก็ได้เหมือนกันคนละ สามร้อย เยนสองคนก็ หกร้อย ชิวๆมาถึงตรงนี้ไม่ต้องแบกกระเป๋าเอง ไม่ต้องนั่งรถไฟนะเหนื่อยเกิน ล็อกเกอร์ทำเองจะมีทั้งหมด สอง ราคานะคะ ก็จะมี ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน แบบนี้เลย ห้าร้อย นี่ก็จะเล็กหน่อย หนึ่งพัน ก็จะใหญ่หน่อย แล้วก็มีแบบใหญ่เลยด้วย ห้าร้อย เยนสามารถใส่กระเป๋า full size ได้ใบหนึ่งเลยนะ ใบนี้ ยี่สิบแปด นิ้ว ปิดค่ะ ปิด อ่ะ โอเค
ごりPlease select the action.
เราไปที่ อังกฤษ put in ใส่อันนี้ ล็อก เบอร์ศูนย์สองหก
Please place your baggage into a locker in accordance with the information on the screen.
แปด
Please select the locker in which you have placed your baggage.
อันนี้เนาะ ล็อกแล้ว
Please insert the usage fee.
แล้วก็ใส่ตังค์นะครับ
Your baggage removal ticket is now being issued.
เรียบร้อย ได้ตังทอน แล้วเดี๋ยวจะได้ตั๋ว
Be sure to get your receipt, which is required when you take out your baggage.
เพื่อมาเอากระเป๋าคืนค่ะ เรียบร้อย จบปิ๊งเลย จากล็อกเกอร์นะคะ ถ้าเราหันหน้าออกมาเลี้ยวขวาจะมาเจอนี่โซนนี้เลย เอาใครอยากไปไหน ดูจากคลิปนี้ได้เลยนะ ว่าร้านไหนอยู่ตรงไหนบ้าง จริงๆดูจาก map ก็ได้ค่ะ แต่ว่าบางทีเราก็อยากเห็นเห็นกันเองก่อน มี เอ็ม ซี เอ็ม ด้วย เนี่ย ไอ้ Mismatch ร้านนี้ร้านญี่ปุ่นเนาะเขาก็จะลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เวอร์มาก เดี๋ยวต้องกลับมาดู มี Guess ร้านชุดชั้นในก็มี Korean Food and Goods แล้วก็ทูลี่อยู่ในสุดเลย United Arrow Plaza ร้านดังต่างๆของญี่ปุ่น มีครบจบมากๆ จะบอกว่าที่นี่เนี่ยมีช็อป มีร้านค้ามากถึง สองร้อยห้าสิบ ร้านเลยอะ เยอะมากแล้วดูแฟชั่นเก๋ๆ เก๋ๆ นี่ เออ trendy มาก ถ้าเกิดใครมีวัยรุ่นในชีวิตนะคะ พาวัยรุ่นมาช็อปได้เด้อ น่าจะอินพอสมควรเลย แล้วถ้าใครเป็นสาย outdoor มันก็ต้องนี่ ไอ้ร้านอย่างเงี้ย มีเต็นท์ด้วย มีทุกอย่าง แคมป์ฟงแคมป์ไฟ เอา มีตู้น้ำด้วยค่ะ ไปดูอีกมุมกันดีกว่า ข้างๆ Welcome Center นะคะ ก็จะมี Kit Kat Shop ทุกคน อันนี้เป็นจุดเด่นของที่นี่นะ ใครแวะมาที่นี่ก็ต้องมาแวะ Kit Kat Shop เพราะเขามีปริมาณ Kit Kat หลากหลายรสมากๆ เหมาะกับการเป็นของฝาก เข้าไปดูสักหน่อย ไป โอ้มันอลังอะเธอ วิดูดิ มันเอ็นดูมาก มันน่ารักมาก ซูชิ KitKat ซูชิ โอ้ <laughs> น่ารักอะ ใครชอบกิน KitKat มั้งคะ ไม่ชอบกิน KitKat มากนะ แล้วอันนี้มีทุกรส แต่ว่าปื้มอะชอบกินแค่รส original ไง เออ เห็นหลากหลายรสตื่นเต้น แต่สุดท้ายไม่กินค่ะ กินเฉพาะ original ที่นี่ก็จะมีโปรโมชั่นด้วย เนี่ย อันเนี้ย only available in Japan ใครชอบมัทฉะไหนพูด only available in Japan เห็นป้ายนี่ปะนี่แหละ ของที่ต้องซื้อฝาก ถ้าจะซื้อฝากอันไหนซื้ออันนี้ แล้วก็มีนี่ พวกใครที่ชอบแบบซานริโอ น่ารักอะ มีกล่องแบบเก๋ๆด้วย เก๋ๆซื้อฝากนี่ไง โตเกียวบานาน่ากับ KitKat มันจะมีอะไรที่เหมาะกับการซื้อฝากไปกว่านี้อีกปะอ้าวสาเกค่ะ น่าใครขี้เมามาเร็ว นี่นะคะ คนที่บอกว่าไม่ซื้อหรอก แต่จริงๆแอบมาดูให้น้องสาวอยู่ นี่ช็อกโกมินตี้ น่ารักมาก และแล้วก็มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยคำว่าทุกคนที่แปลว่าคุณแม่นะคะ Pet Paradise ค่ะ Pet Paradise Outlet ถ้าใครที่ยัง ไม่รู้ก็คือใครมีน้องหมาน้องแมว ใดๆนะ คือ Pet Paradise เป็นศูนย์รวมของใช้สัตว์เลี้ยงอะ่ะ เออ แล้วร้านเนี้ยเสื้อผ้าน้องหมาน่ารักมากแบบ หยุด แต่ต้องบอกเลยนะ ราคาไม่น่ารักราคาพัน up สองพัน up เกือบทุกตัว แต่อันนี้ outlet เราจะต้องมาดูกันให้ได้แล้วเดี๋ยวปื้มจะ วิดีโอคอลกับคุณแม่ด้วย เพราะว่าคุณแม่ love ร้านนี้ตะกี้งงแงอยากได้แล้วค่ะ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะก่อนที่ปื้มจะไลฟ์สดให้คุณแม่ โอ้โห ฉันจะต้องล้มละลายแน่นอน วันนี้แลกมาเท่าไหร่ก็จะได้ใช้ที่นี่ขอบคุณค่ะ มีอ c เซสซอรี่มีทุกอย่างเยอะมากทั้งกระเป๋าแล้วไปจนถึงรถเข็น อ่ะ เอาเข้าไปสิ เนี่ย car seat ของน้องหมา ถ้าแม่เห็นอันนี้นะ ฉันจะต้องหมดตัวแย่แล้ว ขนมก็มี <gasps> ชุดคู่เป็นคน โอ้โห New Arrival เงินเงินฉันสั่นระริกมากค่ะ อุ๊ย มีชุดมินเนี่ยนด้วย สติทก็มี แผนกล้องไม่ทันแล้วเพราะสายตาฉันแบบล็อกแรกมาก เนี่ยใครเลี้ยงน้องแมว อุ๊ย มันแบบ มันปุกปิกมากแม่ เอาละเอาละขอแม่ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวโดนบ่น แล้วก็สำหรับสาย luxu นะคะ เขาก็จะมีพวก Alexander Wang New Balance Boss อะไรอย่างนี้ Ralph Lauren ก็มี ว้าว จริงๆ แล้วชั้นสองก็ยังมีอีก ข้างบนนี่จะเป็นพวกแบบกีฬา มีโค้ชด้วย แน่นอนว่าต้องมีโค้ชทุก outlet มักมีโค้ช นี่ให้ดู Tommy Hilfiger นักวิ่งนะ มีไหม มี Longchamp แล้วก็มี Hoka ค่ะสำหรับนักวิ่ง Longchamp นี่น่าจะถูกใจ สายช็อปหลาย ๆ ท่านเลย แล้วก็มี Onitsuka Tiger แล้วก็ S Asetek มั้งหรืออะไรอะที่แบบ เน้น outdoor North Face อะอยู่ข้างบน อันนี้จะเป็นแบบ แบรนด์ที่เน้น sport sport หน่อย Longchamp up to ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off นะทุกคน Longchamp ลด ห้าสิบ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน Brooks Brothers Hawkins Puma ใดๆแชมเปี้ยนอ่ะ มีหมดเลย นอกจากจะมี Kenzo ก็ยังมี Max Mara แล้วก็ Jimmy Choo นะคะ หา ก็เลิศเกิน แล้วก็มี Shake Shack แล้วก็ Starbucks สำหรับคนเก๋ๆที่แบบหิว <laughs> ช็อปของแบรนด์เนมเสร็จก็หิวอะไรอย่างงี้ ร้าน sporting อย่างต่อเนื่องค่ะทุกคน ใครนะที่แบบชอบตีกอล์ฟหรือใครมีคนที่ชอบตีกอล์ฟในชีวิตจะต้องถูกใจสิ่งนี้ หรืออาจจะไม่ถูกใจเพราะว่าคุณจะล้มละลาย อ่ะ อันนี้คือชั้นสองแหละ จะบอกว่ามีลิฟต์นะคะ ลิฟต์จะแอบอยู่ตรงห้องน้ำ ตอนแรกเราจะแบบนี่เห็นไหม มันคือบันไดแบบสูงๆ เราจะแบกกระเป๋าเดินทางขึ้นมาแล้ว แต่ก็ถามตัวเองว่าเธอไหวไหม ก็เลยไปเข้าห้องน้ำก่อน แล้วพอไปเข้าห้องน้ำก็เลยเห็นว่ามีลิฟต์ค่ะ ก็โชคดีไปไม่ต้องแบกเอง ร้านเยอะมากแล้วก็สิ่งที่ได้เห็นเมื่อกี้ก็คือ มันมีทางเชื่อม อันนี้ไม่ใช่ทั้งหมด อันนี้เป็นเพียงหนึ่ง side เล็กๆ ย้ำว่าเล็กๆ เพราะว่าเขาเรียกว่า C side อีกฝั่งคือ main side main ที่แปลว่าแบบตัวเด่นนะเนาะฮะฉันงงมากเลย คือมันใหญ่มากแล้ว แล้วยังจะมีอีกเหรอ สู้ค่ะ แล้วนี่กำลังจะไป New Balance แต่ไม่ใช่ New Balance ธรรมดา New Balance Golf ใครไปใส่กอล์ฟโอ้ ตายแน่ ตายแน่ว้า มันเลิศนะเธอดูสิ นั่นไงตีกอล์ฟแบบชิคชิคตีกอล์ฟแบบเลิศอะไม่เอาอะเข้าไปต้องเสียเงินแน่เลยอะเราเข้า New Balance ธรรมดาก็มีเหมือนกันหรือเปล่าหรือเปล่า <laughs> ก็เสียเงินเหมือนกันปาปาเข้าไปดูนิดหนึ่ง ขอกระซิบราคา New Balance ที่นี่นิดหนึ่ง ป้ายแดงๆ อันเนี้ยไม่ถึงหมื่นเยน เวอร์ปะเออให้ดูแค่นี้เด้อ ตามสัญญานะคะทุกคน อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งของ outlet เราจะอยู่เวลานั่งรถมา เราจะอยู่ฝั่งที่มันมี เอ่อ ชิงช้าสวรรค์ มองไม่ค่อยเห็นขอโทษ อึ๊บ อ่ะ ฝั่งชิงช้าสวรรค์ เราก็ต้องเดินข้ามสะพานนะ อีกฝั่งหนึ่ง สังเกตได้จาก Gap แล้วฝั่งเนี้ยเขาบอกว่าเป็นฝั่งที่ใหญ่กว่า โอ้เดี๋ยวไปดูกันนิดหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง เท่าที่เห็นนะ ตอนนี้เลย Gap Columbia Quiksilver และนี่ยังไม่ได้ดูชั้นล่างเลย I love Snyder มันจบแล้ว โอ้ ตรงเนี้ยมันเป็นแบบเสื้อผ้าผู้หญิงที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นเนาะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นดังๆ งั้นเราต้องลงไปดูแล้วลงไปใช้เงินนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะหาทางลงก่อนอ้ออีกนิดนึงละกันที่นี่นะ มี Ferragamo มี Sorel มี Armani มี Tory Burch ขอโทษ Tory Burch เหรอ หรือ Burch ไม่รู้ อ่าอันนี้ก็จะเป็นทางลงแบบบันไดเลื่อนนะคะ Under Armour ก็มี Honma สำหรับคนที่ชอบตีกอล์ฟมี เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วย ว้าว ขออนุญาตซูมให้ทุกท่านได้มอง เครื่องประดับจิวเวลรี่ก็มี แล้วก็เสื้อผ้าแบบคนวัยทำงานหรือว่ากระเป๋าออกงานแบบเนี้ยเออหรูหรา taste ดีมาก Bally ก็มีนะคะ ลักชู แล้วก็เสื้อผ้าหน้าหนาวเล็กน้อย Michael Kors TaylorMade Uggs อันนี้เลยใครที่เป็นสาวกซานริโอจะต้องกรี๊ดออกมานะคะ เพราะเขามีช็อปเพื่อการนี้โดยเฉพาะ โอ้ แล้วก็ที่ไม่ได้ถ่ายหลาย ๆ ร้านข้างในมาให้ดูเนี่ย เพราะว่าหลาย ๆ ร้านเขาไม่ให้ถ่ายครับ มีให้ดูเท่านี้นะเฮ้ยน่ารักมาก อย่าลืมมาช็อปกันนะ ร้านอะไรเอ่ย ร้านที่คนไทยชอบเข้ามากที่สุด โคชห้ามถ่ายอีกแล้วครับ แต่ว่าให้บรรยากาศหน้าร้านให้ดูนิดนึง ร้านที่เราเลือกเติมพลังนะคะ ก็คือ Luke's Lobster เป็นร้านกินง่ายๆเลย ซื้อแซนด์วิชมากินเราซื้อเอ่อ grilled cheese เนาะแล้วก็โรลมากิน นี่ให้ดูเมนูคร่าวๆ ราคาเนี่ย ถ้าเกิดซื้อ lobster แน่นอนแพง แต่เรากินอย่างนี้ก็โอเคเหมือนกัน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอแล้วก็ได้น้ำหนึ่งแก้วด้วยนะ น้ำนี่เลือกเป็นโคลาก็ได้ มีเบียร์ด้วย แต่ว่าอันนั้นก็จ่ายเพิ่มอีกสามร้อยเยน ซึ่งถ้าเกิดใครอินก็เอาเลย เพราะว่าตอนนี้ร้อนมาก ถ้ากินเบียร์นี่อาจจะแบบไม่โอเค <laughs> เดี๋ยวเราพักกันสักหน่อย เสร็จแล้วก็จบแล้วค่ะ วันนี้เนาะได้ของมาเยอะมาก คือกระเป๋าเดินทาง ยี่สิบแปด นิ้วที่เดินเอาไปนั้นก็คือเต็ม โอเค เอาล่ะ ก็มาแชร์กันเท่านี้ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ถ้าจะให้เปรียบเปรยนะ feel เหมือนเซ็นทรัลอ่า มันก็จะมีของแบบของแบรนด์ที่มีทั้งแบรนด์จับต้องได้ แล้วก็แบรนด์ที่ค่อนข้างหรูขึ้นมาหน่อย พวก Boss พวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ New Balance ที่เป็นแบรนด์สามัญประจำบ้านที่ทุกคนต้องมี แต่มันไม่ใช่อะไรที่จะแบบ Louis Vuitton Dior Gucci อันนี้ถ้าหาอยู่ไม่ต้องมา แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นมี Ferragamo มี Hoka มีนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โบนัสนะคะ เดี๋ยวเรามาเอากระเป๋าคืนกันดีกว่า อย่างแรกเลยก็เลือกว่าจะเอากระเป๋าคืน แล้วก็สแกน คิว อาร์ code เท่านั้นเอง ง่ายโพด อ่ะ ปี๊ดปุ๊บ unlock แล้วค่ะ เปิดมา เฮ้ย กระเป๋าเราใช่ไหม อ่า ใช่ <laughs> เฮ้ แบบนี้เลยนะ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย